สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูและลัคนาธนูครับ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีนะครับ จะมีการโคจรย้ายราศีแล้วนะครับ จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เสิร์ชหมายถึงการโคจรอย่างรวดเร็วนะครับ เข้าสู่ราศีกุมเนี่ย กินระยะเวลาประมาณ ห้า เดือนนั่นเองนะครับ จากนี้ไปจะส่งผลกระทบอย่างไรนะครับ กับคนราศีธนูบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติตต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในการโคจรย้ายราศีครั้งนี้ของดาวพฤหัสบดี จากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม เสิร์ชเนี่ยให้ผลที่ค่อนข้างแรงนะครับ ห้าเดือนหลังจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง ทีนี้ ก่อนอื่นเรามาฟังคำพยากรณ์เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีกันก่อนนะครับ ว่าหมายถึงอะไรบ้างจะได้ไป ต่อยอดพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของคำพยากรณ์เพิ่มเติมเพราะ เราไม่สามารถพูดได้ รายละเอียดเพิ่มเติมมาก หมด เพราะว่าเนื่องจากว่า มีข้อจำกัดเรื่องของเวลา แล้วก็ไม่ได้ดูดวงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยนะครับ หมายถึงภาพรวมเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็ฟังแบบเป็นกลางนะครับ แล้วก็เอาไปต่อยอดพัฒนาได้จากความหมายนี้นะครับ ทีนี้เรามาฟังความหมายแรกนะครับของดาวพฤหัสบดีกันเลย ก็หมายถึงว่าการเรียนรู้การเพิ่มเติม พัฒนาศักยภาพนะครับ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการต่อยอดพัฒนานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี้แบ่งเป็นสถานะต่างๆ ตามที่เราไปปฏิสัมพันธ์อย่างเช่น ถ้าเป็นในครอบครัว คนในครอบครัวหมายถึงพ่อแม่ คนนอกครอบครัวหมายถึง ผู้ใหญ่ที่เป็นวงศาคณาญาติ และก็หมายถึง หัวหน้าเจ้านาย ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์ โรงเรียน พระสงฆ์องค์เจ้า วัดนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับต่างๆทุกอย่างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเรื่องของศาลตุลาการ นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็คือจารีตประเพณีทุกอย่าง ความดีงามต่างๆเนี่ยนะครับ ก็รวมอยู่ในดาวพฤหัสบดีหมดเลยนะครับ ก็ความหมายประมาณนี้นะครับ กว้างๆที่ไปต่อยอดพัฒนาในการคำพยากรณ์ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในพื้นดวงวาสนาของคุณว่าง สำหรับคนธนูเนี่ย เมื่อมี เขาเรียกว่าการผูกดวงหรือการตั้งดวงเสร็จแล้วเนี่ย จะมีดาวพฤหัสบดีนะครับ มาจากสองเจ้าเรือน ก็คือสำหรับคนราศีธนูเนี่ยคือดาวประจำตัว มาจากภพเรือนตนุนะครับ หนึ่งภพเรือน และมาจากภพเรือนพันธุอีกหนึ่งเจ้าเรือน ตนุหมายถึงวาสนาของเรา หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเรานะครับ และดาวพฤหัสบดีหมายถึง พฤติกรรมการแสดงของเรานะครับ แสดงออกอะว่าเราเป็นคนแบบนี้เป็นตามดาวพฤหัสบดีเนาะก็ มาอีกหนึ่งภพเรือนมันคือราศีมีนราศีมีนเนี่ยเป็นภพพันธุหมายถึงรากฐานของชีวิตหมายถึงครอบครัวหมายถึง พันธสัญญาหมายถึง อสังหาบ้านรถที่ดินนั่นเองนะครับก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับความมั่นคงต่างๆของชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้เราไล่ไทม์ไลน์กับย้อนกลับไปก่อนนะครับจะได้เห็นความแตกต่างการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมากินระยะเวลาประมาณหลายเดือนแล้วนะครับอยู่ในราศีมังกรนั่นเองนะครับได้ตำแหน่งนิจหมายถึงการอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ปี ทำให้เรานั้นสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้อยู่ในปีฉลูหรือปีวัวนั่นเองนะครับดาวประจำตัวอ่อนกำลังในรอบ สิบสอง ปีเนี่ยเป็นนิจหมายความว่าตัวเราเนี่ยอาจจะมีการ ต้องเพิ่มทักษะ ต้องเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ up level ของตัวเองขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งตัวตนของเราเนี่ยการยึดมั่นถือมั่นสูงมากนะครับหมายถึงว่าเป็นคนที่ รู้ดีรู้มากแต่ไม่ชอบ คือใครใครบอกใครสอนใครอะไรไม่ค่อยเอาเพราะว่าคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุดดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามันอาจจะล้าหลังนะครับเราต้องอัปเดตแล้วนะครับหมายความว่าเราต้องอัปเดตเพื่อคือโลกมันไปสู่ยุค ก้าวหน้าโลกาภิวัตน์ไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเราตัวเราต้องก็ต้องมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเรียนรู้อยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่า เอ่อบอกคนอื่นสั่งสอนคนอื่นแต่ตัวเองอ่ะกลับไม่ได้ทำหรือไม่ได้หาความรู้เพิ่มเติมอะไรแบบนี้มันจะเป็นลักษณะของการปล่อยไก่นะครับอาจารย์ผมจะบอกแบบนี้ก็ เออก็ต้องไอเราต้องเข้าใจวาสนาตัวตนของเราก่อนว่าเราเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับและมาจากอีกหนึ่งภพเรือนนะครับคือภพพันธุเนี่ยเมื่อมาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยจะอยู่ในภพการเงินกระดุมพระนะครับหมายถึงว่า ตัวเราไปตกการเงินมือขยาวสาวได้สาวเอาแต่ ภาชนะที่เราจะเก็บเนี่ยมันเล็ก มันได้โชคลาภที่น้อยการเงินที่น้อยไปด้วยกลายเป็นว่าเราอาจจะไม่พอใช้หรอกเพราะมันขัดแย้งกับดาวเสาร์เพราะดาวพฤหัสบดีไม่อยู่ดวงเดียวด้วยนะครับเป็น ขัดแย้งคือดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เป็นดาวที่ขัดแย้งในลักษณะของความคิดเห็นไม่ตรงกัน ดาวพฤหัสบดีหมายถึงคุณธรรมจริยธรรมสิ่งดีงามแต่ดาวเสาร์หมายถึงโทษทุกข์หมายถึงความยากลำบากเพราะมันอยู่ในเกณฑ์ดาวเสาร์ด้วยดาวเสาร์มันจะมีเกณฑ์ของเขานะครับถ้าเผื่อกลุ่มดาวดวงใดก็ตามจะให้ผลที่ เดือดร้อนเหนื่อยยากลำบาก แล้วก็ต้องอดทนอดกั้นอดออมถึงจะสามารถแก้ไขได้ดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็คือทำให้ทุกอย่างมันยืดเยื้อยาวนานไปนะครับการเงินก็กลายเป็นว่ากว่าจะได้มันก็เหนื่อยหืดขึ้นคออะไรแบบนี้เพราะว่าศักยภาพเราไม่มีไงเราก็จึงต้องเติมทัศนคติเพิ่มเติมเข้าไปเติม ความรู้ความสามารถของเรามากขึ้นเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้ก็ต้องเพิ่มการเรียนรู้เพิ่มทักษะพัฒนาตัวเองเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะเหมือนกับมีภาชนะที่ใหญ่ขึ้นไอ้คือเปรียบเทียบ คือภาชนะใหญ่ขึ้นก็บรรจุเงินบรรจุทองได้เยอะเหมือนเซฟเราอะครับเซฟเล็กมันหาได้แป๊บเดียวก็เต็มละ อ่ะก็ได้แค่นั้นไงแต่ถ้าเปิดเรามีเซฟที่แบบว่าสองเซฟสามเซฟหรือใหญ่ขึ้นก็กลายเป็นว่าเราหาได้เท่าไหร่ก็จุไม่หมดสักทีแต่มันก็ได้เยอะอะไรแบบนี้ครับเออเนาะมีพื้นที่ให้เยอะในการจุเงินอย่างเงี้ยก็หมายความว่าได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะแล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรในภพการเงินเนี่ยยังไงคุณก็มีเงินก้อน ภายในสองปีครึ่งนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าสิบ กันอ่าห้าธันวาคมแล้วคุณจะได้หรือปีใหม่แล้วคุณจะได้นะครับ มันแล้วแต่คนใครถึงไทม์ไลน์จุดไหนก็ต้องถึงณเวลาจุดนั้นที่จะได้ในความสำเร็จต้องแยกเป็นคนๆไปเนาะ ทีนี้พอเข้าสู่ราศีกุมบ้างนะครับทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้หมายถึงกำลังจะพูดก็คือการโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมเนี่ยวันที่สิบเก้ามีนาคมจะได้ผลแบบใหม่แล้วนะครับในการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ คือจะออกจากการขัดแย้งกับดาวเสาร์ก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้นะครับตัวตนเนี่ยเข้าพบสาชะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องคนในสังคมนะครับ และมาจากพันธุด้วยก็หมายความว่า ครอบครัวอสังหาเนี่ยมาอยู่ใน ภพเรือนสังคมนะครับก็กลายเป็นว่า เราจะมีการ ร่วมหุ้นลงทุนแล้วก็ได้เป็นหลักเป็นฐานเกิดความมั่นคงโอ้คนราศีธนูดีเวอร์ดีวังปังปุริเย่มากนะครับขออภัยในการ พูดคำศัพท์วัยรุ่นเนาะก็เป็นลักษณะนี้ครับหมายความว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ได้เงินก้อนแล้วเอาไปดาวบ้านดาวรถดาวที่ดินมีอสังหาเพิ่มเติมครับมีสิ่งที่งอกเงยเพิ่มมากขึ้นเป็นสิ่งที่เรานั้นเก็บทรัพย์เก็บหลักฐานเราได้มากขึ้นมีความมั่นคงในชีวิตบางคนได้แต่งงานครับมีครอบครัวเพราะ พันธุหมายถึงครอบครัวเนาะก็หมายความว่าตัวเราจะได้ครอบครัวมีการแยกออกจาก กงสี หมายถึงว่าบางคนเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหมแต่ว่าพอมีการแต่งงานก็อยากไปมีครอบครัวของตัวเองอะไรแบบนี้ครับก็จะหมายถึงว่า ได้ปลูกเรือนหอได้ มีบ้านใหม่อะไรแบบนี้ก็ไปอยู่ในใช้ชีวิตแบบใหม่สังคมแบบใหม่บ้านใหม่อะไรแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับและออกจากการขัดแย้งด้วยในช่วงแรกอาจจะมีการลักษณะของการที่แบบว่า ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือไปขอกู้ยืมกับธนาคารดาวพฤหัสบดีเป็นดาวธนาคารนั้นนะครับก็หมายความว่าไปขอกู้ยืมไปขอเครดิตสินเชื่อนู่นนี่นั่นมันไม่ผ่านอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพอเดินหน้ายี่สิบเก้ามีนาคมเป็นต้นไปก็จะดีขึ้นไปขอกู้ยืมก็จะผ่านจะมีเงินก้อนในลักษณะที่เอาไปดาวบ้านดาวรถดาวสิ่งต่างๆที่เป็นอสังหาก็ถือว่าเราก็จะมีสิ่งดีๆในจุดนี้นะครับและบางคนก็สามารถแบบ ผู้ใหญ่อนุมัติ say yes ในลักษณะของการที่ จะ แต่งงานการที่แบบว่าสู่ขอสำเร็จบางคนเนี่ย รอไปก่อนยังไม่โตเลยรอให้แบบ คือหมายถึงว่ามีการสู่ขอใช่ไหมก็จะกลายเป็นว่า เดี๋ยวยังยังเป็นเด็กกันอยู่รออายุมากกว่านี้ก่อนนู่นนี่นั่นมีเหตุผลบลาบลาบลาขอโทษนะครับที่พูด ก็หมายความว่า มีเหตุผลต่างๆนานาชักแม่นำทั้งห้ามาบอกว่าเรายังเป็นเด็กอยู่นะเรียนหนังสือก่อนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันคือข้อมูลที่ผู้ใหญ่เขาไม่เห็นด้วยกับเราแต่พอยี่สิบเก้ามีนาคมผู้ใหญ่จะอ่อน ขึ้น ให้ อ่า support สิ่งที่เราคิดที่เราทำแต่อย่าลืมนะครับต้องทำตามดาวเพิ่มด้วยดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการหมายถึงการเพิ่มความรู้ความเป็นผู้ใหญ่หมายความว่าตัวเราต้องทำเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นให้ผู้ใหญ่เห็นแล้วผู้ใหญ่ก็จะ โอเคเพราะมันอ่อนกำลังมาไงมันหมายความว่าตัวผู้ใหญ่อาจจะมองเห็นว่าเราทัศนคติที่มองเราเนี่ยเป็นเด็กอยู่หมายถึงเออยังไม่โตเลยยัง ยังแบบ ยังขอพ่อแม่อยู่เลยเงินอะไรแบบนี้ครับก็คือหมายความว่าเขายังมองเราเป็นเด็กแต่พอเวลา สิ่งต่างๆล่วงเลยไปเราต้องพัฒนาศักยภาพตัวเราให้พิสูจน์ตัวตนให้คนเห็นให้ผู้ใหญ่เห็น ให้คนในองค์กรเห็นว่าเรามีศักยภาพพอผมถึงบอกว่าให้มีการเรียนรู้ไงครับเพิ่มเติมให้พัฒนาศักยภาพตัวเองเพิ่มขึ้นไงครับก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นดูดีเป็นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็จะส่งเสริมสนับสนุนทั้งผลักทั้งดึงทั้งดันในสิ่งที่เรานั้นต้องการก็จะประสบความสำเร็จได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเลยครับว่าเราจะทำไหมเพราะอย่าลืมว่าเป็นดาวประจำตัวนะอืมเนาะก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นและอย่างนี้ดาวพฤหัสบดีเมื่อเดินสู่ราศีกุมเนี่ยจะอยู่ในเรือนราหูใช่ไหมครับราหูไปอยู่ราศีพฤษภเนี่ย เป็นคู่แบ่งครึ่งเบียนกันเบียนในลักษณะนี้หมายถึงว่าเป็นคู่แบ่งครึ่งในลักษณะของการ ได้ดีแต่มีข้อเสียไม่เต็มร้อยนะครับก็ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับในความดีเนาะก็จะลดทอนลงมาแต่อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภโชคลาภบอกว่าแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ทุกอย่างมีดีมีเสีย คือหมายความว่าดีมากเสียน้อยหรือเสียมากดีน้อยแต่ตอนนี้มันโชคลาภเข้าข้างเราแล้วหมายความว่า โชคดีมากกว่าแต่เสียน้อยกว่าอ่ะโอเคอย่าเกี่ยงกับโชคลาภคือได้อย่างนี้ก็ต้องทำแบบนี้อะไรแบบนี้ทำตามดวงดาวก็จะโอเคมากขึ้นเพราะมีตัวสนับสนุนและแรงดึงดูดทำให้เรานั้นได้ในสิ่งนั้นง่ายๆอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้การแบ่งครึ่งในครั้งนี้นะครับมันอาจจะหมายถึงว่าผู้ใหญ่อ่อนใจ ยอมอะไรแบบนี้ครับอ่ะ งั้นพิสูจน์ตัวตนสิอะไรแบบนี้ครับว่า เออเป็นหลักเป็นฐานได้นะพอออกไปแล้วจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะอะไรแบบนี้คืออยู่ได้ด้วยตัวเองนะอะไรแบบนี้จะมีข้อแม้ครับอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่ายอมถอยครึ่งหนึ่งยอมถอยคนละก้าวอะไรประมาณนี้คือเนี่ยก็เป็นข้อดีไปนะครับก็ถือว่าเป็นจุดตำแหน่งนี้และ โยกมฤตยูเป็นเรื่องที่ดีหมายความว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมจะเป็นลักษณะของการพลิกแพลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้อยากพลิกแพลงไปในสิ่งที่ดีต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมีการจัดการมีการวางแผนทุกอย่างอย่าทำอะไรที่โดยแบบสะเพร่าครับคือแบบ คิดแล้วทำเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ ดาวเสาร์ไปเกษตรกลุ่มใน ภพกระดุมพระเนี่ยนะครับมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยต้อง ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอะไรต้องชัวร์ไว้ก่อนอย่ารีบร้อนด่วนได้จะเกิดปัญหาเพราะดาวราหูเนี่ย มัน ไม่ดีมันคือดาวดาวประจำตัวเป็นเรือนราหูมันต้อง สยบดาวราหูให้ได้ถ้าร้อนแรงเร็วคือดาวราหูเป็นดาวแห่งธาตุลมหมายถึงอารมณ์ถ้าเอาอารมณ์ขึ้นต้นในการใช้ชีวิตปัญหาจะตามมานะครับแล้วทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เชื่อถือด้วยดังนั้นก็จะทำให้เข้าชะตาร้ายไปเลยนะครับทั้งที่มันเป็นเกณฑ์ดวงดีนะเออฉะนั้นน่ะจะดีจะร้ายอยู่ที่ตัวเราอยู่ในความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราว่า คิดถูกทางทำถูกทางย่อมได้รับผลดีเสมอ ทำผิดทางโฟกัสผิดทางย่อมได้รับผลที่ล้มเหลวเสมอ อยากได้ดีก็ต้องคิดให้ถูกทางนั่นเองนะครับเนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ยินดีด้วยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นดาวพฤหัสบดีก็ไม่ได้ทำร้ายเราดาวเสาร์ก็ไม่ได้ทำร้ายเรานะครับมีแต่สิ่งดีๆดังนั้นเนี่ยวางแผนก่อนทำทุกครั้งมีสติก่อนทำทุกครั้งทุกอย่างก็จะดีเองนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ